สวัสดีครับ ผมนายจิรพันธ์พันโถมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำ Google Site นะครับ การทำ Google Site อย่างแรกเลยเราต้องมี Gmail ครับ เข้ามาที่ Google แล้วกดเข้า Gmail ครับ แล้วก็กดมาที่ Drive นะครับ พอกดมาที่ Drive แล้วจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรากดไปที่คำว่าใหม่มุมซ้ายมือบนนะครับ กดมาที่เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเห็นหลายโปรแกรมเลยนะครับ โปรแกรมที่เราจะทำก็คือ Google Site เราก็คลิกมาที่ Google Site เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าตามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ
ครับผมก็หน้าตาของ Google Site ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นของ Google Site นะครับ แต่หลักๆของเว็บไซต์ส่วนมากนะครับผมก็คือจะมีด้วยกัน 3 ส่วนนะครับผมอย่างแรกคือส่วนหัวนะครับ ก็คือส่วนของ header นะครับผมว่า header ของแต่ละไซต์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันใช่ไหมฮะอย่างไซต์นี้ก็จะเป็น header เริ่มต้นนะครับผมว่าบ่งบอกถึงเว็บไซต์นั้นว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรนะครับผมส่วนที่2ครับผมว่าเป็นส่วนของ body นะฮะ body คือส่วนเนื้อหาที่อยู่ตรงหน้าขาวๆตรงนี้นะฮะเป็นส่วนที่บอกว่าเนื้อหาหรือว่าสินค้าในไซต์นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะตามเว็บไซต์ทั่วไปที่ท่านเคยเห็นกันมานะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนท้ายนะครับในหน้านี้เนี่ยยังไม่มีการเพิ่มส่วนท้ายเข้ามาเดี๋ยวผมจะกดเพิ่มส่วนท้ายโชว์ขึ้นมาแล้วกันนะฮะนี่ครับกดเพิ่มส่วนท้ายนะครับส่วนท้ายไว้ทำอะไรส่วนท้ายไว้บอกเกี่ยวกับเครดิตของผู้ทำเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าที่อยู่ที่ติดต่อเช่น Facebook Line ส่วนมากเว็บไซต์ก็จะมาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เรามาดูขั้นตอนการทำไซต์เบื้องต้นกันเลยนะฮะ